ก๋วยเตี๋ยวแปะแอนนาไร้เหลียวอาจารย์
แปะแอนนาไล้เหลี่ยว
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 แล้ววันนี้ไม่ได้ไปเชียร์บอลอะไรเหรอ
โอ้ยจะไปทำไมมันไม่ใช่ฤดูกาลว่างเราก็มาขายก๋วยเตี๋ยวของเรานี่แหละ
ไอ้ขอเข้าไปข้างในได้ไหม
ขอกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอมันต้องเสียตังค์นะเวลานั่งกินนะ
และข่าวว่านอกจากมีก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
ต้มยำ
แล้วก็มีข้าวหมูเลง
ข้าวหมูแดงหมูกรอบ
มีลูกชิ้นปิ้ง
มีลูกชิ้นปิ้งแล้วก็มีหมูสะเต๊ะ
มีหมูเต๊ะแล้วก็มี
หมูสะแอ๊กที่นี่เขาเรียกหมูสะแอ๊ก
โอ้มันเต๊ะไงแล้วก็มีอะไรรสชาติ
เลยรสช่องอีก
รสช่อง
แล้วก็มีกาแฟสดประเทศไทย
กาแฟสดประเทศไทยแล้วไม่เอาประเทศอื่นมาขายบ้าง
เอาของไทยค่ะ
เราของไทย
อนุรักษ์ของไทย
ของไทยอยู่เมืองไทยแล้วก็รักของไทย
<laughs>
เฮ้ยจักรยานยางแบกนี่ว่ะ ว่าทำไมปักหนึกหนึกโถ่เอ้ยเอามาเป็นภาระเปล่าๆจักรยานของน้องยางแบงยางแบงเอ้า ยกไปทำไมมันเข่งไล่นี่วะ เฮ้ย เอามาให้เป็นภาระนี่ไงร้านถั่วและที่มีธงชาติไทยเยอะๆไม่เผ็ดแน่ๆเฮ้ยถั่วและอยู่เปล่าเอ็งมาแล้วถั่วและ
ครัวถั่วแระก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรพิเศษอร่อยแบบไม่ต้องปรุงของพี่ถั่วแระเชิญยิ้มเปิดตำนานความอร่อยมา8 ปีแล้วรสชาติก๋วยเตี๋ยวของครัวถั่วแระไม่เป็นรองใครรสชาติแซ่บถูกใจคอก๋วยเตี๋ยวต้มยำเป็นที่สุดเพราะก๋วยเตี๋ยวที่นี่ห้ามปรุงโดยเฉพาะก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำที่รสชาติเข้มข้นแซ่บจัดจ้านแถมบริการรวดเร็วประทับใจเพราะในร้านมี2เตาอีกเตาหนึ่งไว้ทำกลับบ้านหากใครมาที่นี่ต้องสั่งเล็กต้มยำเพราะเป็นเส้นที่ขายดีที่สุดเสิร์ฟมาในชามใบใหญ่มากด้วยเครื่องเคราครบสูตรต้มยำซดน้ำไปคำแรกแซ่บจี๊ดถึงเครื่องต้มยำตรงตามสูตรเป๊ะๆแบบไม่ต้องปรุงอะไรเลย และที่นี่ก็ยังมีหมูสะแอ๊กหรือหมูสะเต๊ะหมูนุ่มเข้าเครื่องผงกะหรี่กินคู่กับอาจาดที่มีแตงกวาพริกดองหอมซอยต่อด้วยลูกชิ้นหมูปิ้งที่ได้รสชาติหมูจริงๆไม่ใช่ลูกชิ้นแป้งและยังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบตามด้วยเครื่องดื่มเย็นประเทศไทยกาแฟสดที่มาในแก้วลายหน้าถั่วแระปิดท้ายด้วยลอดช่องที่เป็นขนมหวานล้างปากแต่ที่สร้างความประทับใจไม่แพ้ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำสูตรแซ่บก็คงจะต้องเป็นความเป็นกันเองและการดูแลลูกค้าที่ดูแลด้วยตัวเองเป็นอย่างดีของพี่ถั่วแระที่สร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับลูกค้าที่มาทานมีความสุขมากขึ้นอีกด้วย
เอาแปะเครื่องปรุงมาแล้ว
ไม่ตวนนี่เขาปรุงมากลมกล่อมแล้ว
จริงเหรอ
ง่า
ไม่ต้องใช้เลยเหรอ
ไม่ต้องแล้วเอาเก็บไปเลย
อ๋อเก็บ
เฮ้ยร้านเขาที่สุดยอดจริงๆเราก็รู้ไงว่าเรากินรสนี้ความเปรี้ยวความเผ็ดความหวานความเค็มกลมกล่อมอยู่ในชามเดียวกัน
เฮ้ยจริงอ่ะ
เจียงนี่ซดน้ำไปนี่ใช่เลยนะ เส้นเหนียวนุ่มชุ่มลิ้นแต่สูตรเด็ดคือน้ำซอสต้องอีกทีก็เหมือนเดิม เปรี้ยวกำลังดีเค็มกำลังดีหวานกำลังดีเผ็ดกำลังดีแต่เขาบอกไม่ห้ามนะใครต้องการกินเผ็ดไปเติมเผ็ดปวดไล่ใครต้องการเปรี้ยวกว่านี้ไปเติมมะนาวไล่โดยเฉพาะที่ชามเขานี่มีรูปเลียงผาด้วย
แต่อันนี้เจ๋ง เฮ้ยเลียงผาไม่ใช่
ไม่ใช่นี่ว่ะถั่วแระนี่ว่ะแต่ของเขาอร่อยจริงๆไม่ใช่มาเยืองยอกัน
เห็นบอกว่าบะช่อนี่ต้มเองเลย
บะช่อนี่ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าสดทุกวัน บะช่อเนี่ยคุณจะเอาหมูแรงมาทำอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีมังปงนิด
ๆอ๋อแล้วแปะชอบอะไรสุดในชามเนี่ย
ๆชอบไส้อ่อง
ไส้อ่อน
ไส้ที่นี่นิ่มมากลูกชิ้นปลาไม่เหม็นคาว
ปลาที่ไหนปลาหาใคร
ปลาไปให้ใครที่สุดปลาใส่หน้าเรื่อยๆเดี๋ยวกินเสร็จเดี๋ยวจะพาไปดูเลยปลามาดูซุกซอกซุกมุมเลยว่าร้านเขาสะอาดแค่ไหนเครื่องใช้เป็นสแตนเลส
อ๋ออย่างดี
สะอาดเขาเน้นถึงความอร่อยความเร็วความสะอาด ร้านเขาถึงได้อยู่นานขนาดนี้
ส่วนมากจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำในชามอะไรพิเศษหมูอร่อยครับรสชาติมันกลมกล่อมกินได้เลย
มาบ่อยค่ะชอบกินไส้กับหมูสับมันนิ่มค่ะแล้วก็มันไม่มีกลิ่นอร่อยมากสุดยอด
กลมกล่อมอะพี่ไม่ต้องปรุงเลยเป๊ะเวอร์อะ
ส่วนเด็ดเคล็ดลับนอกจากน้ำเดือดพลัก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 แล้วมีอะไรอีก
เคล็ดลับของเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะเราทำสดสดทำกันไม่มีการค้างคืนนะฮะแล้วทุกอย่างเนี่ยต้องใส่ใจ
ก๋วยเตี๋ยวแปะแอนนาไร้เหลียวอาจารย์ ก๋วยเตี๋ยวแปะแอนนาไร้เหลียวอาจารย์
แปะแอนนาไล้เหลี่ยว แปะแอนนาไล้เหลี่ยว
แปะแอนนาไล้เหลี่ยวสุดยอดเลย
ช่วงปาดหมวด
การเดินทางมาชิมร้านครัวถั่วและเริ่มต้นจากถนนรัตนาธิเบศร์มุ่งหน้าสะพานพระนั่งเกล้า แล้วกลับรถบนสะพานกลับรถที่2จากนั้นออกทางคู่ขนานถนนรัตนาธิเบศร์ แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าถนนเลี่ยงเมืองนนทบุรี ตรงมาสังเกตสะพานลอยสีเขียวอีก500 เมตรถึงแล้วร้านครัวถั่วและอยู่ซ้ายมือ
เฮ้ยน้องไปทำสกปรกทำไมนะไปเกาะทำไมอ่ะ
ทีแรกคิดว่าไม่มีกระจวดเนี่ยเห็นมันใส่ปิ๊งอ้าวไอ้บ้ามีกระจวดนี่ว่ะ
เอาเอ้ย
อ้าวตัวเหลือง
ตัวแรก
ตัวเละ
ไปไหนมาแอนตาซิน
แองนา
อ๋อแอนนาไปไงมาไงเนี่ย
ทีแรกก็จะขี่จักรยานมาทีมงานให้จักรยานมาบอกว่า มารถเมล์ไม่ได้รถแท็กซี่ไม่ได้รถเตียด
เอา
ก็เลยเอาจักรยานมาไอ้บ้าจักรยานไม่มีรวมเอาไม่ให้เป็นภาระซะอย่างนั้น
อ๋อก็เลยไม่ได้ถีบมา
ไม่ได้ถีบมาก็เดินจุงมามั่งแบกมามั่งโอ้ยเหนื่อยมาก
โอ้เอาไอ้กินอะไรหรือยังเนี่ย
ยังอะสิอ่ะแล้ววันนี้ไม่ได้ไปเชียร์บอลอะไรเหรอ
โอ้ยจะไปทำไมมันไม่ใช่ฤดูกาลว่างเราก็มาขายก๋วยเตี๋ยวของเรานี่แหละ
ไปขอเข้าไปข้างในได้ไหม
โอ้ยขอกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอมันต้องเสียตังค์นะเวลานั่งกินนะ
ไม่ใช่ขอเข้าไปนั่งดูใกล้ๆยืนดูใกล้ๆ
อ่ะได
ขอ้ไปคุยอะไรนิ่งๆหน่อย
คุยนะ คุยได้คุยได้ นี่ตกลงว่าจะมากินหรือจะมาถามหรือจะมาเสาะแสหาสูตร
ก็หลายๆอย่างรวมกัน
หลายๆอย่างรวมกัน
อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะ
เอ้าก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำอ่ะ
ไอ้บ้านนี่เป็นอิสลามขายก๋วยเตี๋ยวหมูได้ไงวะ
จะบ้านี่ห้อยพระพวงเบ้อเร่อ
อ๋อ
อิสลามที่ไหนเล่า
อันนี้ก็ของปลอมมันสิ
ของจริง
อ๋อของจริง นึกว่าเอากาวมาแปะไว้
ไม่ใช่
อ๋อเป็นของไทย
เป็นของไทย
ก็นี่ก็แปลกใจเอ๊ะคนแล้วอิสลามแล้วมาขายก๋วยเตี๋ยวหมูได้ไงวะ
ไม่ใช่
อ่ะแล้วร้านนี้เปิดมานานหรือยัง
ถ้าวันที่27 กันยาเนี้ย10 ปีเต็ม
10 ปีแล้ว
10 ปีที่อยู่ตรงนี้มาถนนเลี่ยงเมืองนนท์เนี่ย
แป๊บเดียว แล้วมีสาขาที่อื่นไหม
สาขาที่อื่นไม่มีครับมีแต่ว่าเราไปบริการนอกสถานที่รับจัดงานนอกสถานที่
อ๋อใครจะหาไปก็ได้
ได้
รสชาติเหมือนกันกับที่นี่
เหมือนกันกับที่นี่ราคาก็เหมือนกันยกไปให้ท่านกินที่บ้านท่านก็ราคาเดียวกับที่ร้าน
เขา ราคาก็เหมือนกัน ช่วงเคล็ดลับส่วนเด็ด
สนับสนุนรายการโดยโกแก่มันทุกเม็ด
ส่วนเด็ดเคล็ดลับนอกจากน้ำเดือดพลัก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 แล้วมีอะไรอีก
เคล็ดลับของเราเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านเห็นเนี่ยนะเราทำสดๆทำกันไม่มีการค้างคืนนะฮะแล้วทุกอย่างเนี่ยต้องใส่ใจยกตัวอย่างเช่นถั่วเงี้ย
ถั่วเนี่ยถ้าคั่วทิ้งไว้4-5 วันนี้ก็จะเหม็นหึงแล้ว
ไม่ได้เลยลาจะขึ้นเพราะแขกบางคนไม่ชอบเพราะฉะนั้นถั่วเนี่ยเราคั่วเอง
เราจะขึ้น
พริกเราตำเองผลิตของเราเอง
ใช่
เพราะฉะนั้น
บางคนแบบว่าเวลาน้อยไงอะไรก็ซื้อมาอะไรก็ซื้อมา
ใช่ ไม่ได้เลย
น้ำซุปคงจะให้อร่อยขนาดไหน
ครับ
ถ้าถั่วคุณเหม็นหึงพริกป่นคุณเหม็นหึงใส่เข้าไปก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปเนี่ยน้ำจะเปลี่ยนรสออกไปทันทีเลย
ถูกต้อง ถูกต้องครับเผ่าพันธุ์ของถั่วเราก็ต้องเลือกไม่ใช่ถั่วอ่อนแล้วเรามาคั่วเหมือนกับทุเรียนอ่อนเรากินได้ไหม
อ๋อ ไม่ได้
ไม่ได้ถั่วถ้าแก่หน่อยคั่วไปมันจะมีรสชาติหอม
มันต้องแค่หน่อย
มัน
ถั่วออกหน่อยมันก็ทำเป็นถั่วทั่วไป
ใช่ไม่ได้
ทำตัวแก่เขาก็เป็นถั่วคั่ว
พริกเราก็เลือกเผ่าพันธุ์
เราเอาพริกแบบพริกพรหมจัง
ไม่ได้บริสุทธิ์บริสุทธิ์ <laughs> ใช่ใช่ใช่
พริกบริสุทธิ์จริงๆ คือไม่เคยเจอเกสรตัวผู้
ไม่เคยเลย
พริกพรหมจัง
ครับ
ถ้าเป็นสาวก็อายุ16 17อ๋อ
7-8 ขวบ
7 ไปขวบเลยโอ้โหอ้อมากเฮ้ย7
<laughs> ครับเขา
ไปขวบมันก็ยังไม่ค่อยเผ็ดนะเว้ย
ไม่เผ็ดเท่าไหร่เผ็ดมากเราก็บริการไม่ได้บางคนมีผู้สูงวัยมาทานอย่างเงี้ยเราบอกอุ้ยเผ็ดไปเพราะฉะนั้นเราก็ต้องถามผู้สูงวัยว่าชอบทานเผ็ดไหมเติมเองนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่นี่คือการใส่ใจสูตรของครัวถั่วแระที่สำคัญที่สุดคือเป็นเคล็ดลับสูตรเด็ดของเราคือทำสดสด
ทำเองได้ อย่างนี้ ทำสดสด
ครับเดี๋ยวเราไปลองชิมแล้วไปลองชิมกันดูไป
เดี๋ยวเอาไปเดินขอเดินรอบๆร้าน
เอาเลย เอาไปทางนู้นเหรอจะไปทางนู้นเหรอ
เดี๋ยว
รู้จักทางเหรอ
พาไปสิ
อ๋อได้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  นี่หมูแดงหมูกรอบ
อันนี้ก็สูตรเราเอง
สูตรเราเองอบเองทำเอง
แล้วอบได้ใช้เตาถ่าน
ใช้เตาถ่านครับ
สุดยอดมันจะมีความหอมจากไม้เตาถ่าน
ถูกต้องเอ้คนโบราณเนี่ยนี่คือหมูแดง
อันนี้หมูจริงๆนึกว่าหมูเป็นพลาสติก
หมูจริงๆนี่หมูแดง
อ๋อหมูจริงๆ อันนี้สดหรือยังอ่ะ
สุกแล้วครับอบเอง
อบเองด้วย
ครับสูตรของเราเอง
หอมมากหอมหอม
เป็นไงหอมหมู
หอมมือเลย เข้าห้องน้ำมาใช่ไหม
อย่าบ้าพัตตามานี่อีกครัวหนึ่งนะเนี่ย
โอ้ย
ฝีมือเดียวกันหมดไม่ว่าใครจะมายืนตรงนี้ก็แล้วแต่รสชาติที่ผลิตออกไปจะต้องเหมือนกันหมด
เหมือนกันหมด
ทำไมมีอันนั้นหนึ่งครัวทำไมมีอันนี้หนึ่งครัวอันนั้นกินที่ร้านนะ
อ๋อ
อันเนี้ยใส่กลับบ้าน
โอ้โห
นี่
มาอ้อย